เรื่องนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมาก ถ้าใครรู้แล้วอย่าบูลลี่เพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะครับว่าขัดสีรถ ขัดเคลือบสีรถ เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก แต่ละอย่างมันต่างกันยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองอธิบาย พยายามให้มันแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ลองลองดูนะ ว่าจะเข้าใจไหม เริ่มต้นจากการขัดสีก่อนนะครับ ลองดูคลิปนี้ครับ ผิวรถแบบนี้นะครับกับผิวรถแบบนี้มันมีความต่างเนาะ ผิวรถแบบแรกเนี่ยก็คือก่อนที่จะขัดสีนะครับ มันก็คือรถเราที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยแหละ เวลาที่เราไปล้างนะครับ แล้วบางทีแบบว่าอุปกรณ์ในการล้างรถพวกฟองน้ำผ้าเช็ดไม่สะอาดเนี่ยบางทีมันถูรถเนาะ มันจะเกิดริ้วรอยขนแมวเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นวงๆเส้นๆเล็ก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 ๆเงี้ย มันทำให้สีมันไม่ฉ่ำนึกออกไหมครับ เวลาที่เราไปจอดกลางแจ้งเนี่ยพอมันโดนแสงเนี่ยมันก็สะท้อนแสงไม่ดี มันก็ดูแบบว่าสีหมองหมองฟ้าฟ้าขาวขาวๆนะครับ แทนที่สีมันจะดูแบบสีแดงเข้ม ก็ต้องเข้มเข้มฉ่ำฉ่ำมันกลายเป็นว่าสีมันไม่ฉ่ำอ่ะ มันดูฟ้าฟ้าขาวขาวมันดูไม่แววไม่วาวอ่ะ แบบเนี้ยระหว่างฝั่งที่มันไม่ได้ขัด นึกออกไหมกับฝั่งที่มันขัดเนี้ย เออ แบบไหนมันสวยกว่ากันนึกออกไหมครับ เนี่ยคือประโยชน์ของการขัดสีที่ให้คุณเห็นภาพแบบชัดๆนะครับ แน่นอนครับขัดสีขึ้นมาผิวมันก็สวยกว่า โอเคไหมฉะนั้นการขัดสีเนี่ยมันช่วยอะไร ช่วยเรื่องของปรับสภาพผิวสีรถที่มันใช้งานมาแล้ว แล้วมันเป็นริ้วเป็นรอยแบบตะเกียเป็นฝ้าขาวเป็นเส้นใยเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปทำให้ผิวมันดูหมองลงรถมันดูเก่าเนี่ยก็ปรับขัดขึ้นมา มันก็จะทำให้รถมันดูใหม่ มันดูฉ่ำมันดูแวววาวมากขึ้นนึกออกไหมครับเนี่ยดูสิพอขัดออกมามันก็ดูฉ่ำขึ้นนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นขัดสีเนี่ยมันช่วยทำให้รถผิวสวยขึ้น หรือบางคนเขาเรียกว่าขัดสีลบรอยอะเนาะมันก็คือแบบนี้แหละนะครับขัดสีเพื่อลบรอย แต่การลบรอยอะครับมาเพิ่มเติมนิดนึงถ้ารอยไม่ลึกลบได้หมดเลย ถ้ารอยปานกลางสามารถทำให้จางลงและดูดีขึ้นแทบจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้ารอยลึกๆอย่างเช่นสีหลุดไปแล้วนะครับเป็นรอยกรีดลึกเลยหรือมันมีหินกระเด็นกระแทกนะครับและสีมันหลุดไปเลยเป็นเม็ดเป็นจุดไปเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะถ้าสีมันหลุดมันหมายความว่าสีมันไม่อยู่แล้วขัดยังไงสีมันก็ไม่กลับมานึกออกไหมฮะ ฉะนั้นเรื่องของการขัดสีถือว่าเคลียร์แล้วนะครับว่ามันทำให้ผิวสีรถที่ใช้งานไปแล้วมันดูสวยดูดีขึ้นอ่าส่วนที่สองมาดูเรื่องของการเคลือบสี การเคลือบสีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้น้ำยาในการเคลือบหรือครีมแว็กในการเคลือบไม่ว่าจะเป็น carnauba wax แว็กธรรมชาติหรือเป็นแว็กสังเคราะห์ synthetic wax ที่ผลิตขึ้นมาจาก การสังเคราะห์สารเคมีขึ้นมาในการแว็กนะครับ อย่างตัวที่ผมโชว์ให้ดูอยู่เนี่ยเป็นแว็กแบบ synthetic เนาะเป็นแว็กสังเคราะห์นะครับสำหรับใช้งานแบบแว็กไวๆลูกค้าที่ไม่ได้ขัดสีรถนะแต่ต้องการเคลือบแว็กปกป้องผิวสีนะครับ สังเกตด้านขวาไหมน้ำวิ่งไวมากเลยวุบวุบวุบออกมาเป็นเม็ดเลย วิ่งไหลลงไหลลง ด้านซ้ายน้ำเป็นแพเลยนะครับ การเคลือบสีหรือเคลือบแว็กเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวสีรถอะมีความลื่นนะครับ มีความสวยความแวววาว และก็ความลื่นเป็นหลักนะครับ ก็คือทำให้รถสวยนะครับสำหรับรถที่ไม่เป็นรอยเนาะเคลือบได้เลยนะครับ มันก็ทำให้รถมันดูแวววาว แล้วก็มีการไล่น้ำได้ดีผิวลื่นนะครับ เหมือนกับเราทาครีมทาผิวแล้วคุณนะครับ ผิวมันก็จะแบบลื่นๆหน่อยนะแล้วก็ผิวมันก็จะดูแบบสวยนะครับ อันนั้นสำหรับการเคลือบสีนะครับ แต่ข้อเสียของการเคลือบสีก็คือมันต้องเคลือบทุกๆสองเดือนสามเดือนครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ล้างๆไปเนี่ยชั้นเคลือบเนี่ยมันก็จะเจือจางลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องของการเคลือบสีหรือการเคลือบแว็กนะครับ ราคาในการเคลือบสีกับเคลือบแว็กเนี่ยมันก็จะ มีได้ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันขึ้นอยู่กับเกรดของตัวครีมหรือน้ำยาแว็กที่คุณใช้นะครับ โอเคเนาะในการเคลือบสีหรือเคลือบแว็ก เคลียร์แล้วนะครับ ส่วนที่สามเรื่องการเคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยจริงๆเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกเคลือบเซรามิก เพราะว่ามันดูดีมันดูแพงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันรากฐานมาจากตัวเดียวกัน แล้วแต่คนจะเรียกและสื่อสารนะครับ การเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยน้ำยาที่ใช้เคลือบเนี่ยสารตั้งต้นก็จะเป็นตัวซิลิก้าเนาะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้ซิลิก้าไปผสมกับตัวไหนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีผสมกราฟินบ้างแหละผสมสารเคมี ตัวอื่นๆหลายๆตัวเพื่อเพิ่มสรรพคุณในเรื่องของการไล่น้ำหรือในการปกป้องผิวสีนะครับ แต่เอาเป็นว่าการเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกนะครับมันคือตัวเดียวกันโอเคไหมฮะแต่มาอธิบายก่อนว่าเคลือบแก้วกับเคลือบเซรามิกเนี่ยมันมันดีไหมนะครับเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยมัน เป็นการเคลือบผิวสีรถเพื่อปกป้องนะครับแบบระยะยาวผมใช้คำนี้ดีกว่าแบบระยะยาวเพราะชั้นเคลือบของการเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยมันจะมีความคงตัวมากกว่าการเคลือบสี เมื่อเราเคลือบเซรามิกหรือเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยมันจะผนึกไปกับผิวตัวแลกเกอร์ไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีสารเคมีหรือมี ปฏิกิริยาทางเคมีอะไรที่มันจะมากระทบหรือมากัดรถเราเนี่ยมันจะโดนผิวของเคลือบแก้วหรือชั้นเคลือบเซรามิกที่เราลงไปก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแทนที่มันเป็นริ้วเป็นรอยเป็นคราบเป็นด่างเนี่ยแทนที่มันจะไปเป็นที่ผิวสีรถเรา แล้วเราจะต้องไปขัดสีรถเพื่อแก้เพื่อลบริ้วรอยบ่อยๆเนี่ยอันเนี้ย มันก็จะถูกปกป้องด้วยชั้นของการเคลือบแก้วก่อนอ่าดีไหม ฉะนั้นเราเวลาเราขัดสีเนี่ยมันก็จะไม่เสียผิวสีรถของเราหรือไม่เสียชั้นแลกเกอร์ไปเยอะอันนี้เป็นการปกป้องผิวสีจริงของรถเรานะครับในการเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยซึ่งนะครับ ดีไหมถ้าสำหรับผมผมว่าดีนะครับ มันช่วยทำให้เราดูแลรถง่ายขึ้นด้วยฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่ารถเราไปเลอะมาไปเปื้อนคราบไปอะไรมาเนี่ยสำหรับผมนะแค่ล้างน้ำธรรมดานะครับเอาคราบพวกนั้นออกให้ไวแล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดแค่นั้นจบนะครับผิวกลับมาสวยได้เหมือนเดิมโอเคปะ แต่นะครับแต่ ไม่ใช่ว่ารถทุกคันอยากจะเคลือบเซรามิกมาถึงแล้วเคลือบได้เลยไม่ใช่ครับถ้ารถคุณน่ะใช้งานมาแล้วหรือยังไม่ได้ใช้งานก็ตามอาจจะเอ่อเป็นรถป้ายแดงก็ตามเวลาก่อนที่เขาจะเอารถมาขายให้เราเนี่ยบางทีเขาจอดอยู่ในสต็อกมานานเท่าไหร่แล้วเขาขึ้นรถเทรลเลอร์มาส่งเราใช่ไหมมีฝุ่นปลิวมามาถึงโชว์รูมเขาล้างรถฟองน้ำถูล้างรถอาจจะเป็นริ้วเป็นรอยอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาถึงแล้วมันเคลือบแก้วได้เลยไม่ใช่นะครับมันต้องมีการปรับสภาพผิวสีให้สวยก่อนเพราะถ้าผิวสีรถคุณไม่สวยเมื่อเคลือบแก้วไปแล้วก็จะกลายเป็นเคลือบความไม่สวยให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับดังนั้นก่อนการเคลือบแก้วทุกครั้งเราจะต้องทำการปรับสภาพผิวสีให้สวยให้พร้อมก่อนครับเราถึงจะเคลือบได้และตามที่คุณได้ดูในคลิปนี้เลยนะครับน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับอย่างที่ร้านใช้นะครับของแบรนด์ Gyeon เนี่ยมันก็จะ มีเคลือบสีรถเนี่ยอย่างรถสีขาวก็ก็ก็เคลือบสีรถที่เป็นสีขาวชิ้นส่วนที่เป็นสีขาวทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งตัวเคลือบล้อแม็กก็จะเป็นหนึ่งตัวเคลือบห้องเครื่องก็จะเป็นหนึ่งตัวแล้วเคลือบพลาสติกสีดำด้านที่มันเป็น part ภายนอกของตัวรถก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเคลือบกระจกก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนึกออกไหมครับน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยรถหนึ่งคันไม่ได้ใช้น้ำยาชนิดเดียวแล้วเคลือบได้ทุกชิ้นส่วนไม่ใช่เลยนะฮะซึ่ง นอกจากการที่เราจะต้องปรับสภาพผิวสีให้สวยแล้วเนี่ย เวลาเคลือบก็ต้องใช้น้ำยาที่ถูกกับแต่ละชิ้นส่วนในการเคลือบด้วยนะครับนั่นคือการเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกที่ถูกต้องและละเอียดมากที่สุดนะครับดังนั้นหวังว่าวันนี้น่าจะ พอตอบคำถามได้ว่าขัดสี ขัดเคลือบสี เคลือบสีหรือเคลือบแก้วเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขัดสีใช้ในการปรับสภาพผิวสีให้สวยนะครับ เคลือบสีใช้เคลือบผิวสีรถที่สวยอยู่แล้วนะครับ ให้มัน ดูแลความสวยนั้นให้มันอยู่ได้นานนะครับ แต่ส่วนการเคลือบแก้วเซรามิกยังไงก็ต้องขัดสีปรับสภาพผิวแบบขั้นสุดยอดมาก่อน แล้วค่อยเคลือบแบบขั้นสุดยอดเช่นกันนะครับ โอเค